เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ของแม่ช่องของแม่แตนใจเกินร้อยนะคะ โดนโดนลูกมากก็จังได้เฮ็ดเทียจังได้พี่น้องก็จังได้เห็นได้เบิ่งจ้ะ
โอ้ขายที่ดินแปลงนี้อันนี้ของของผู้ใด
ของอาจารย์สวยบัญจีนไหมลูกที่เป็นแม่นลูก
อ้าวจะบอกขายแพงพะโล้
จังว่าเพิ่นรอหัว แล้ว
โอ้อันนี้ลือแล้ว
มือแล้วเขาจะกลับเขายับเขาไปทางนี้ น้องห่วยหน่อยก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่แหละบางนึงหั่น หน่อยก็ยี่บุญน่ะ นี่แม่อยากได้ดินมาลงใส่หม้องนี้มันเอาเหลียวรถมันยากมันเป็นขุม เนี่ยอยากเอาดินก็หิน
ไม่เทรถอันนี้หมดบ่พอหมื่นดอก
อืม
เทปูนก็ได้
อืมแม่ว่าสิเทเทนี่ ให้เขาได้อันเลี้ยวรถรถเฮานี่แหละเลี้ยวมันต่ำบ่รถบัสอ่ะ ทางนั้นคันมันก็ติดค่ะ
เออ นี่แม่พามาทงครับ
ทงหน้าเด้อค่ะมา
มาสวนมาสวนบ่บ่
สิไปสวน
เป็นสวนติดบ้าน
อ่ะสิไปสวนติดติดหมู่บ้านวันเถาะ ไปซื้อไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้ค่อยมา หน่อไม้ก็หลายอยู่ช่วงมาหันแต่ว่าแม่สับเพชรหน่อไม้ส้มได้สองถังดำแล้ว
อันนี้ก็มือบ่อยู่ก็มีพี่น้องเป็นร้อยเอาอยู่เดะ
เมื่อวานเขาก็ไปเอาแล้วไปเห็นแต่ห้อย
นี่
เออ
ไปซับหน่อไม้
แม่น
เออแบ่งเพิ่นกินนำ
แต่ว่าเอาบ่หลายดอกเอาหน่อเดียวนึงดอกว่า
อันนี้ปลาไหลอะไรปลาไหลหมู่บ้านบ่
แม่นปลาไหลของหมู่แม่บ้านเขาเจ้าก็บ่มาตัดดู
โอ้ ป้าแสดงว่าที่สา
กวดเขา
<laughs>
ทำการไม่ได้ทำหรอกได้มัน มันจะใส่สุภากันที่รถ
มาแต่สวน มาแต่สวนหน่อไม้แหม ไปเอาหน่อไม้ที่ล่ะ
เอาก็เอาตัว
ยายแหมไปเอาครับพี่น้องสิญาติเอาก่อนดิ
ไปบ่รู้เห็นแต่เงา
เอา ไอ้ จะมาบอกทาง บนตัวนี้ล่ะมันหัวเปียกหัวนี่แล้ว บอกกันเจ้าเนี่ย แล้วก็สร้างเสียไทยแล้วคนย้ายเขามามันหัวว่าไง
อืม สกลนครฝนตก
ถามไงมาจะพุ่นมาจะทำพุ่น นี่จะไปห้องเขาเอา ขวด ญาติยังไง
โอ้ยอาธนากรบ่ทันได้ลุกได้ย้อน คุณยายคือมันแท้ โอเคครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะครับ เดี๋ยวบอย ขอ ปิดไลค์ก่อน นอนถ่า
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ